คุณรู้ไหมคะว่า ขนมหวานที่โปรตุเกสนำเข้ามาในไทยเมื่อหลายร้อยปีก่อนคือขนมอะไร และยังคงครองใจคนไทยจนถึงทุกวันนี้ โปรตุเกสคือชาติยุโรปแรกที่เข้ามาพบเอเชีย และเป็นผู้นำขนมไข่แดง อย่างฝอยทองและทองหยิบเข้ามาในสมัยอยุธยา โดยนักการทูตและพ่อค้าโปรตุเกสที่เดินทางมาพร้อมวัฒนธรรมอาหาร ขนมเหล่านี้โดดเด่นด้วยสีเหลืองทองสดใส หวาน หอม มัน จากไข่แดง น้ำตาลและแป้ง ทำให้ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวหลงรัก ยิ่งเมื่อรู้ว่าขนมเหล่านี้ถูกส่งต่อรุ่นต่อรุ่น ยิ่งทำให้มันพิเศษ ดังนั้นจากการสำรวจพบว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยยังรู้จักและเคยชิมฝอยทองและทองหยิบ เป็นหลักฐานว่ารสชาติและวัฒนธรรมสามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้อย่างงดงามจริง ๆ เรื่องราวของโปรตุเกสและขนมหวานนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรื่องเล่าไทยยังมีอีกเพียบ ติดตาม TopThai ไว้นะคะ